สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมโน ชาแนลนะคะ สวัสดียามเช้านะ ตื่นเช้ามาเห็น เด็กนะ เด็กรดน้ำต้นไม้ช่วยคุณแม่นะ น้องหมิว โอ้น้องหมิว รดน้ำต้นไม้แต่เช้าเลยวันนี้ แม่ไปไหน อ๋อแม่อยู่ข้างหน้า นี่นะคะน้องหมิวก็ ตื่นมาทำภารกิจช่วยคุณแม่แต่เช้าเลยนะคะ
อยากกิน
อืม
หาตำแหน่งเขาถามหาช่างอยู่เนาะ เอาทำไมเสาร้านเอียงเหรอวะ
ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นเลย อืม มาแล้ว
โอ้ยไมโครโฟนกับปิดเนาะดังมากที
เบื้องไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไมโครโฟนเหรอ
กล้องอยู่ไหนแต่ไมค์อยู่นี่
ดังมากใช้กล้องเลยใส่ปะนี่ ป้า
กล้องอยู่ไหน
ไม่ยังคือมันดังไกลแล้วปะ แค่ปะ มา
ไม่
มา
ใส่กระโปรงด้วยวันนี้
มาก่อนหน่อยลูก ทำไมวิ่งเลยอ่ะ ฮะ ทำไมหนูวิ่งเลยอย่างนี้เนี่ย มานี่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 มามันจะได้ไม่ไกลมานี่มา
ใส่ชุดกระโปรงเลย
เมื่อกี้หนูทำไมวิ่งเลยอ่ะ ทำไมเมื่อกี้วิ่งเลยหรอก เมื่อกี้ทำไมวิ่งเลยอ่ะ ก็เรียกใส่อยู่เมื่อกี้น่ะตะโกนเรียกอยู่ทำไมไม่จอด
อืม
ทำไมไม่บอกไม่เปรี้ยวจอด ไปนั่งนั่งห้องแอร์เย็นกับ ป้าแนนปะ ไปเปิดแอร์เย็นเด้อ นะ กินยังข้าว
อืม
กินข้าวยังยัง
ยัง
ยังใช่ไหม อืมเดี๋ยวให้ป้าแตนทำโจ๊กให้ เนาะ เดี๋ยวทำโจ๊กให้เนาะ
มีขนม
กินขนมมันจะอร่อยแล้วเอาช้อนเนี่ยช้อนเนี่ยเอาช้อนมาด้วย
มีช้อนไหม
หางช้อนน่ะ ขอขอช้อนหน่อย ช้อนหน่อยป้าไทยบ้านขอช้อนหน่อยครับเอาหางช้อนมาหน่อย มันต้องใช้หางช้อนตักอย่างนี้หนูไม่ออกนะเดี๋ยวกินไม่ได้แล้วฟันหนูก็เหงือกพังหมดเลย เอาเหงือกแทะเหงือกพังหมดเลย
ไม่ได้
หืม บีบไม่ได้มือหนูไม่แข็ง
ต้องต้องใช้ช้อน
มือหนูไม่แข็งพอ อืมไม่แข็งพอ
อื
โอ้ยหิวข้าวนะนี่
ม
อืมหิวข้าวอืมกินแล้ว หิวข้าวนะนี่ ไอ้ ป้าที่บ้านเราหุงข้าวไว้เปล่า อ่าทำข้าวต้มให้แอดมินเนี่ย นี่ไม่มีข้าว
พูดปวดปวด
กินนมหวานแล้วไม่กินข้าวแล้วมั้ง
หิวข้าวนี่หิวข้าวนี่กินขนมกรุบกรุบเนาะ กินขนมกรุบกรุบเลยนะดูนะหิวแล้วนี่หิวข้าวแล้วนี่
อืม
นี่หิวข้าวแล้วนี่นะเอาหางทำไหม ต้องหางช้อนอยู่ อืม ขนมอะไรกินยากจังวะ ขนมอะไรทำไมกินยากจัง <laughs> โอ้ยอย่างนี้ก็ซื้อมาเนาะ กินยากจังเลยทำไมทำถ้วยเล็กจังบอกไงนะ ต้องทำถ้วยใหญ่กว่านี้หน่อย
ไง
นี่นี่มา
เห็นไหมลุงช่างพาทำ
อืม
เอาหางช้อน
นี่หางช้อนอันนี้หางช้อนลงได้อันนี้เห็นไหมช้อนมันลงไม่ได้มันต้องใช้หางช้อนตัก อืม
ไปไหน
เอาไหมอ่ะ อันนี้
ไปเล่นกับไอ้เรื่องแล้ว
มาเล่นกับหมาแล้วเล่นกับหมา นะ อ๋อไม่เป็นไรเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
อ
อืมื
ม มาแล้วเอาอะไรมาเนาะบัดนี้ ซื้อเพื่อมาบาทนี่
แตนทำ
ไปเถอะไหมให้อาหารหมา
แตนทำกระต้มให้หน่อยหมดเลย
อาได้ให้บอกสองตัวนะ มันจะแผลเต็มแขนเต็มขากันเลย
ป้า
อาบน้ำเข้ามา ซื้ออันไอ้เปรี้ยวซื้ออันมา อกไก่
อาบแต่เช้าเลย
อกไก่อาหารหมาพันว่า เอาไปต้มเลยบ้ามันคือเอาสับพี่ซักเรือมันคือตักสักสักสัก กระดูกทั้งหมดบ่ไอ้เปียวมันไปเสียอะไรมากวะ
อ่า
แค่แต่กันประเทศมันกิน
นี่ไง
กระดูกทั้งหมด
กระดูกหมา กระดูกจะกระดูกหยังก็อกอกไก่เหรอวะ
มันเป็นอันให้มันแห้งนะบอก
เป็นกระดูกบดแต่ว่ามันเป็น เลือเป็นต้นขนาดนี้เริ่มเดือนมันเริ่มแล้วบ่ได้บดคัก หมาใหญ่บ่แล้วยังไงหมาใหญ่กับตะยังบ่อยากให้กิน มันก็บ่จักดอก โอ้ว่าเกือบเป็นกันให้หมากินแล้วเนาะว่า
ขาด ขาด
ขาดเหี่ยหมาขี่หมา
อืม
มีใส่หนึ่งนะ
เดี๋ยว มีไหมเนี่ย
ใครเรียก
มินจ๋าอุ้ย
อ๋อมีไอ้เรื่องมาด้วย
มินไม่แวะทางนี้เลยนะมินนะ
ใครเรียกหนู
มินเขาไม่แวะทางนี้เลยนะ จะไปไหน
อืม พอฟื้นนะคะกับพี่ปูก็ทำความสะอาดนะคะบริเวณสวนหย่อมนะคะ
ไปไปรดน้ำต้นไม้ช่วยพี่หมิวไป
ไปทางนี้ค่ะนี่ลงไปทางนี้
แม่เปิดร้านอยู่
อยากไปหาแม่แล้วโอ้
น้ำต้นไม้ช่วยพี่หมิวก่อน
นี่อยู่ร้านกาแฟ
นายพี่มิวรดน้ำต้นไม้
ไปดูพี่หมิวรดน้ำต้นไม้ก่อน
อุ้ยเรื่อง เรื่อง ไอเรื่องทำร้าย
โอ้วันนี้เขาไม่แวะร้านเราเลยเฮ้ย เขา เขาจะไป
คือหอดแม่ทีนี้
เมน รดน้ำต้นไม้ไป เอ้าเรื่อง
มาทำความสะอาดช่วยป้าปูแล้ว
พี่หมิวมีขนมนะพี่หมิวไม่แบ่งนะ โอ้ยไม่แวะร้านขนมเลย อุ้ยเรื่อง
นี่นะคะสอง สองท่านนะคะพี่ปุ๊
เรื่องมาก
พอฟื้นนะคะก็ทำความสะอาดบริเวณสวนหย่อมนะคะกวาดใบไม้นะคะส่วนพี่ปุ๊ก็ถูบริเวณศาลาธิดาเศรษฐีนะคะ
เป็นไรวันนี้ อ๋อวันนี้เขาจะไปหาแม่
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องมนโอม ชาแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไม่ไปกินขนมบอก ไม่ไปกินขนมบอก